หลังจากปี สี่สิบสอง นะครับ ทางเทศบาลได้ของบ นะครับ ไปที่กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยผ่านสส คมคายบริเวณท่าเรือจ้าง ก็ได้ดำเนินการเป็นที่แล้วเสร็จไปนะครับ หลังจากนั้นอีกก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็เกิดอุทกภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาทางเทศบาลก็มีแนวคิดว่าจะต้องหาวิธีดำเนินการป้องกัน นะครับ โดยการ มีโครงการที่จะก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับ บริเวณริม เดิมก่อน สถานที่ที่ยังไม่สำรวจ อันนี้ใช่ไหมฮะ ครับ อันนี้เป็นบริเวณนะฮะที่ ที่ ยังไม่ได้ทำการ ยังไม่ทำการก่อสร้างนะครับ ได้สำรวจแล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับ นี่คือบริเวณณปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่คือกรมออกแบบให้นะครับ เป็นลักษณะตัวนี้ ในโครงการที่หนึ่ง นะครับ ครับ ต่อไปเป็นโครงการที่สองนะครับ ที่กรมโยธา นะครับ ข้างบนก็คือถนนในอนาคต นะครับ ครับ ต่อไปโครงการที่สี่นะครับ เป็นโครงการ ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำ จันทบุรี ตั้งแต่บริเวณสะพานตีลัก จนถึงสะพานพิญญศาสตร์ นะครับ ก็ตั้งแต่สะพานตีลัดไปนะครับ จนถึงสะพานพิญญศาสตร์ก็คือสะพานมหาราช ตรงบริเวณหน้าห้างโรบินสันตรงนั้นนะฮะ จนถึงสะพานนั้นนะครับ ลักษณะรูปแบบพื้นที่เดิมนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจตุจักร นะครับ เนี่ยคือ ข้างในเนี่ยคือตลาดจตุจักรนะครับ นี่คือ พื้นที่ณปัจจุบันเป็นลักษณะเช่นนี้ หลังจากกรมโยธาได้มาสำรวจนะครับ เนี่ยกลับมาเป็นตัวนี้อีก กลับมาเป็นตัวเหมือนตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง นะครับ เป็นเขื่อนลักษณะ เช่นนี้นะครับ ไม่เหมือนเขื่อนเมื่อกี้นะครับ คนละตัวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มสามตัวนะครับ แล้วก็ มีแผ่นกันดินนะครับ แล้วก็เป็นเทอเรสหรือกันศาสตร์ยื่นออกมา สองเมตรห้าสิบ แล้วก็มีการเรียงหินนะครับ เรียงหิน เรียงหิน แล้วก็เรียงลงลึกลงไปในแม่น้ำ อันนี้น้ำระดับน้ำเรียงยันมาชนแผ่น แผ่นสแลบ ที่ริมตลิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือโครงการระยะที่สี่นะครับ โครงการที่สี่ ตั้งแต่สะพานตรีรัตน์ถึงสะพานพิยศาสตร์นะครับ ครับต่อไปเป็นโครงการที่ห้า โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำจันทบุรี ตั้งแต่บริเวณสะพานพิญโยสารสะพานทุกท่านเข้ามาร่วมประชุม และเพื่อปรึกษาหารือและกำหนดรูปแบบวิธีการและรายละเอียดของการ จัดทำประชาพิจารณ์ให้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ จึงขอให้ คณะกรรมการทุกท่านนั้นนะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนวทางและรูปแบบ ต่างๆที่มีแนวคิดนะครับ ก็จะเสนอได้นะครับแต่ก่อนที่จะ หารือหรือ ให้ท่าน คณะอนุกรรมการได้ ได้พิจารณาเพื่อหาแนวทางหรือ คิดร่วมกันนะครับในการที่จะทำประชาพิจารณ์ในวันอาทิตย์นำเรียนนะครับ ระเบียบต่างๆในการจัดทำประชาพิจารณ์ ให้พวก อนุกรรมการพวกเรานั้นได้รับทราบถึงระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับพศสอง
หน่วยงานของรัฐจะต้องเป็นผู้จะต้องดำเนินการ ชี้ให้ประชาชนได้ เห็นในส่วนของผลดีผลเสียหรือผลกระทบต่างๆ ข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับโครงการที่หน่วยงานจะต้องเผยแพร่ให้ประชาชนทราบ ก็คือเหตุผลความจำเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการ สาระสำคัญของโครงการ ผู้ที่จะดำเนินการ สถานที่ที่จะดำเนินการขั้นตอนระยะเวลาผลผลิต ผลกระทบทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ในในการดำเนินการของเราจึงต้องขอเชิญทุกท่านผู้มีส่วนร่วมในพื้นที่เทศบาลเมืองจันทนิมิตรเข้าร่วมการประชุมปรึกษาหารือ เพราะว่าการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต้องมุ่งเน้นให้ประชาชนทุกคนเนี่ย มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโครงการที่เราจะดำเนินการ รวมถึงรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อโครงการนั้น และปัญหาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่จะอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งในการดำเนินการของเราเนี่ยอาจจะทำได้ในหลายอย่าง อย่างเช่นการสัมภาษณ์ การให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นทางด้านไปรษณีย์โทรศัพท์โทรสารหรือเครือข่ายอื่นๆ หรือเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรับฟังข้อมูล การแสดงความคิดเห็น ต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือการสนทนา เป็นกลุ่มๆ ทีนี้ในการนี้เนี่ยทางเทศบาลจันทนิมิตรเห็นว่าโครงการนี้มีความสำคัญ และก็ ครอบคลุมพื้นที่โดยรวมส่งผลกระทบในในหลายๆด้านในหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นเราถึง คิดว่า แนวทางที่เราควรจะดำเนินการให้ประชาชนเข้าใจ และก็ให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าจะเห็นด้วยกับการดำเนินการของเราอย่างไร ซึ่ง ในเบื้องต้นนี้
ผู้ใหญ่หมู่ที่สามประธานคณะกรรมการชุมชนที่สองประธานและคณะกรรมการชุมชนที่สามกลุ่มสตรีอาสา หมู่สองกลุ่มสตรีอาสาหมู่ที่สามนะครับ แล้วก็เลขาก็คือผอ.กองคลังนะครับปนัดดาเจริญมิตรนะครับพร้อมวิศวกรโยธา ช่างโก้นะครับ แล้วก็ผู้ช่วยเลขาอีกสี่ท่านนะครับก็มีหน้าที่เหมือนคณะที่หนึ่งนะครับ โครงการที่สามคณะอนุโครงการที่สามนะครับ ก็ตั้งแต่ หน้าวัดโรมันคาทอลิกจนถึงสะพานตีรักนะครับ ประธานอนุชุดที่สามนะครับก็ คือท่านอัชราพรนะครับลือวงรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็สมาชิกสภาเขตสองทั้งหมดหก
จะให้ลงลงทะเบียนลายมือชื่อไว้ก่อน แล้วก็ถึงเวลาแล้วเมื่อรับฟัง ข้อดีข้อเสียเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ลงลงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ จะมีแบบลงทะเบียนให้จะเตรียมไว้ให้ค่ะ รับฟังรับฟังความชี้แจงการชี้แจงเสร็จแล้วก็จะเดิน ให้แสดงความคิดเห็นอีกทีว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องมาลงทะเบียนก่อน แต่ต้องมี สำเนาบัตรประชาชนแนบด้วย คือทางโยธาธิการต้องการให้มี บัตรประชาชนมาแนบด้วยอะค่ะ
ครับก็
มาหรือมาน้อยเนี่ยจะทำยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะประชาพิจารณ์เนี่ยมีหลาย
ถ้าเกิดว่ามีการประชุมข้างในเนี่ยเวลา พูดกันนะฮะใช้ไมค์มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะมันอื้อ แต่ถ้าเกิดว่าใช้พื้นที่โล่งแล้วก็ใช้เครื่องเสียงเนี่ย จะพูดกันง่ายครับเหมือนอย่างที่อบจโรงงานประชาคมนะ ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ท่านนายก ท่านได้ถือกำนันผู้ใหญ่บ้านและประธานชุมชนทั้งหมดเนี่ยในการทำประชาสัมพันธ์ที่จะให้การทำประชาคมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและมีประสิทธิผลที่สุดนะผมขอเสนอแนะคือหนึ่ง ท่านมี ประธานชุมชน และคณะกรรมการชุมชนที่ท่านแต่งตั้งมา ผมอยากให้คณะกรรมการชุมชนและประธานชุมชนทั้งหมดเนี่ยทำประชาสัมพันธ์ ด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีที่ในบริเวณริม คลองทั้งหมด ที่จะก่อสร้างเพื่อที่สร้างความเข้าใจและเป็นภูมิคุ้มกันของตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้เข้าใจในในเอกสารสิทธิ์ในหลักเขตที่เราจะกันไว้หกเมตรเนี่ย เพื่อที่เชิญทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมเป็นหลักก่อน สองคือให้ประธานประธานชุมชนกับ กับคณะกรรมการชุมชนเนี่ย ได้ออกสำรวจและประชาสัมพันธ์บอก บริเวณทั้งหมดว่ามีการประชาคมประชาวิจารณ์เนี่ยตรงไหนตรงไหนวันที่เท่าไหร่ให้ข้อมูลข่าวสารโดยที่มีในข้อมูลที่ผมดูจากแผนพับทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลอย่างเอกสารชั้นดีเลยครับผมให้มีการพิมพ์ชุดเนี้ย แจกให้เขาอ่านทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเขามีข้อมูลอะไรเนี่ยและข้อมูล